ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ประสิทธิ์คงครับคงทรัพย์นะครับจากโรงเรียนสิริภัจจ์การแพทย์แผนไทย วันนี้อาจารย์ก็จะมานำเสนอ ติวพวกเราในเรื่องตัวยา นะครับตัวยาที่จะไปเตรียมสอบในภาคปฏิบัตินะฮะในในภาคปฏิบัติกันซึ่งจะประมาณอีกสองเดือนข้างหน้านะตัวยานี้ก็เรียกว่าก็คือจันทนานะครับจันทนาเราใช้แก่นทำยา ในตำราในหนังสือเราเขียนบอกว่าจันขาวนะว่าเป็นตัวเดียวกัน แต่ในในในความเป็นจริงแล้วมันเป็นแยกมันมันมันคนละต้นกันแต่ลักษณะมีความคล้ายคลึงกันมาก ในแก่นจันนี้ตัวจันนี้ก็เป็นอยู่ในจันทั้งห้านะครับอยู่ในจันทั้งห้า แล้วก็ เบญจจันนั่นเองก็คือแก่นจันแดงจันขาวจันชมด นะฮะ จันเทศ นะครับแล้วก็จันทนานะครับตัวนี้ก็เป็นส่วนประกอบอยู่ในพิกัดเพราะฉะนั้นเราคงต้องจำกลุ่มจันนี้ก็จะเป็นตัวยาแก้ไข้ซะส่วนใหญ่ถ้าสมัยก่อนออกข้อสอบในลักษณะเอาตัวยามาวางนะครับ ก็ดูว่าลักษณะเขาก็จะเป็นแก่นนะมีความแข็ง มีเนื้อออกเนื้อครีเนื้อจะออกเป็นสีครีมชมพูนะออกเป็นเนื้อครีมสีชมพูถ้าเป็นหน้าตัดหน้าตัดก็จะเรียบแน่นนะครับหน้าตัดเรียบแน่น เปลือกออกถ้ามีเปลือกก็จะเป็นเปลือกน้ำตาลอมชมพูและแทรกสีน้ำตาลเทา นะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่เราจะต้องเน้นจำถ้ามาออกในลักษณะตัวยาแห้ง ทีนี้พวกจันต่างๆนะครับ ตัวยาที่เราเราส่วนที่เราใช้ก็ใช้ เนื้อไม้นะครับเนื้อไม้ก็มีรสขมเย็น นะจันนี่ขมเย็น แก้ไข้อันมันเกิดแต่ตับและดีแล้วก็บำรุงเลือดลม นะส่วนแก่นนะครับที่เราใช้อยู่ในพิกัด ก็รสหอมเย็นติดร้อนนะออกรสหอมเย็นติดร้อน ใช้แก้ไข้กำเดาบำรุงหัวใจนะฮะแก้ลมแก้อ่อนเพลีย นะฮะส่วนลักษณะพวกนี้ก็เป็นไม้จำพวกต้นเป็นไม้พุ่มยืนต้นขนาดกลาง นะไม้พุ่มยืนต้นขนาดกลางนะครับ นี่วิธีจำที่เราจะเอาไปสอบก็คือ เราก็จะต้องมีส่วนที่เน้นก็คือเรานึกถึงว่า คนจันทนาเนี่ยหรือคือผู้หญิงที่ชื่อจันทนาเนี่ยนะมักจะเป็นคนดีเนาะจันทนาเป็นคนดีเพราะฉะนั้นก็เลยแก้ไข้เพื่อดี หรือเพื่อตับนะจันทนาสาวจันทนาเนี่ยเป็นคนดีเนาะก็เลยแก้ไข้เพื่อดีและเพื่อตับอันนี้ก็เป็นส่วนที่เราควรจะ น่าจะจำไปใช้และเอาไปเอ่อเป็นแก๊กในการจำที่จะเตรียมในการสอบได้นะครับ นะน้องสาวน้องจันทนานะเป็นคนดีน่ารักด้วยไหมอาจจะน่ารักด้วยสวยด้วยนะครับก็เลยเอามาแก้ไข้ได้แล้วกันเนาะโอเคครับมาเจอกันในตัวใหม่นะครับสวัสดีครับ